สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะแม่หมอจะทำในหัวข้อที่ว่า สิบห้าค่ำเดือนแปดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่ออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ The Empress เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบเป็นผู้ให้นะคะเห็นไหมคะ มีความเป็นแม่นะ สิ่งที่คุณจะทำอ่ะ คุณส่งออกไปเลยค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรทำได้เลยนะ ใบต่อไป หกเหรียญนะคะถ้าหากว่าวันนี้ตั้งใจคิดจะทำบุญให้ทาน จะเป็นผู้ให้อะไรก็แล้วแต่ ลงมือทำได้เลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ทำเลยค่ะอย่าลืมกรวดน้ำนะคะ สิ่งที่คุณทำ อย่าลืมกรวดน้ำตั้งจิตอธิษฐานให้ดี เขารอรับอยู่นะเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะ เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จค่ะทำได้เลยดวงจิตทุกดวงจิต เนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากอย่าลังเลสงสัย อืมทำได้เลยวันนี้เป็นวันดีนะอาจจะมีมารผจญมาผจญก็ได้นะมีเจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวางอยู่ แผ่บุญให้เขาด้วยอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้ทานนะคะแผ่บุญให้เขานะเนี่ยจะมีการ ยกระดับ หรือว่าจะมีการก้าวขยับอย่างรวดเร็วในชีวิตคุณนะ อืมเห็นไหมไพ่ใบนี้เขารอรับบุญอยู่นะ เขารอรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณตั้งใจจะทำแล้วถามว่าเขาจะได้รับไหม ตั้งจิตให้มั่นได้รับแน่นอนหนึ่งถ้วยเต็มล้นเลยเห็นไหมคะได้รับแน่นอนเนี่ย ไหว้พระขอพรถือศีลปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาวหาดอกไม้ดอกบัวไปถวายท่านตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคงให้มั่นให้แน่วแน่นะ รับรอง ทุกดวงจิตที่เขารอเขาได้รับแน่แล้วหลังจากนั้นชีวิตคุณจะเป็นอิสระจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ภายใต้สำรับคุณได้ Hermit นะคะครูบาอาจารย์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ชี้นำทางคุณอยู่คอย guideline คุณอยู่คอยนำแสงสว่างส่องทางให้กับคุณ นะไม่ต้องคิดกังวลอะไรใดๆลงมือทำได้เลยเพราะว่า คุณเดิมทีคุณก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วการที่คุณออกมาเป็นผู้ให้นั้น ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณจะได้รับของขวัญสิ่งตอบแทนอีกแล้วเห็นไหมคะหนึ่งถ้วย ไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน อุปสรรคปัญหาก็มีแหละ มารไม่มีบารมีไม่เกิด อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาคอยขัดขวางคุณหรือว่ารอรับบุญตรงนั้นอยู่ก็ได้ คอยฉุดกระชาก คอยดึงคุณไว้อยู่ แต่ไม่เป็นไร เชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แต่ไม่เท้า ผ่านแน่นอนค่ะ อืม อย่าลืมทำนะคะ วันนี้เป็นวันดี สิบห้าค่ำเดือนแปด ทุกดวงจิตเห็นไหมคะเนี่ย ทุกดวงจิตเขารอรับอยู่ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ เอ่อ คอยให้คำอวยพร คอยอยู่กับคุณนะคะ ท่านเป็นคนที่คอยผลักดันคุณให้ ให้มา ทำตรงนี้ อืม หรืออาจจะเป็นคลิปแม่หมอที่คอย ชี้ไกด์ไลน์ให้กับทุกคนได้เข้ามาชมมาฟัง แล้วก็ ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คอยไกด์ไลน์นะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำแน่นอนค่ะ เขาได้รับ และชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง จะกลับมามีความสุขอีกนะคะ นะ คอยดูนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนำแสงสว่างให้กับคุณอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ